ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service ดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึง 7 ปี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ถึง 7 ปี แล้วฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปีเต็ม พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษผ่อนนาน 99 เดือน สัมผัสและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th กิจกรรมฟรีของดีทุกวัน จัดหนักจัดเต็มต้อนรับเปิดฤดูกาลรับนักเตะไทยคนแรกในคลาสไทยเบส สุภโชคสารชาติ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพร้อมการนักเตะอีกมากมายครับ ที่ FC ออนไลน์เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ เมื่อวานวันอังคารขออภัยที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับพอดีมีโปรเจกต์ทำต่อเนื่องอยู่ลาไม่ได้ก็เลยต้องหยุดไปวันหนึ่งครับ กลับมานำเสนอในวันพุธนะครับ เนื้อหาวันนี้จัดเต็มทั้งข่าวซื้อขายครับตัวเลือกกองกลางที่มีเข้ามาเพิ่มขึ้นหลังจากที่ยูไนเต็ดถอยมาดูท่าทีในดิว manu อูกาเต้นะครับเพราะว่าเปเชเรียกแพงไปมีบทสัมภาษณ์ต่างๆ ของโจโฉเซิร์กซีรุฟันนิสรอยมาฝากกัน แล้วก็รวมถึงข่าวซื้อขายเพิ่มเติมฝั่งขาเข้าขาออกครับที่ดูแล้วดูแต่น่าจะเร่งดีลมากขึ้นแล้วครับจากการที่ทำงานในช่วงท้ายตลาด เพราะต้องไม่ลืมว่าตลาดจะปิดใน 31 สิงหาคมครับ แต่ข้อดีของ INEOS และการทำงานภายใต้บอร์ดบริหารชุดใหม่ คือการ ที่พวกเขามีตัวเลือกอื่นๆ เผื่อไว้ด้วยนะครับในกรณีที่ปิดดีลหลักไม่ได้ วันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของอังเดรโอนาน่ากันก่อนครับ ที่เปลี่ยนโค้ชผู้รักษาประตูมาทำงานร่วมกันก็คือเจเล่เทลูเวล่าครับที่ย้ายมาจากอาจากอัมสเตอร์ดัมครับโอนาน่าก็บอกว่าสโมสรตัดสินใจดึงเขาเข้ามาร่วมทีมครับแล้วก็มีความประทับใจแรกที่ผมได้เจอ เจเล่เนี่ยมีวิธีการทำงานเป็นของตัวเอง ซึ่งเราสนุกกันมาก แล้วก็มันดีมากๆจริงๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทีมต้องชนะให้ได้ด้วย ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับริชาร์ดฮาร์ติสโค้ชผู้รักษาประตูคนเก่านะ เขาเป็นคนที่ช่วยผมได้เยอะ พวกเราช่วยเหลือกัน โดยเฉพาะตอนที่ผมมีปัญหาตอนมาอยู่กับทีมแรกๆ และเขาอยู่เคียงข้างผม ดังนั้นผมจึงขอบคุณเขาสำหรับสิ่งที่เขาทำเพื่อผมเสมอมาโอนาน่าพูดถึงแรงกระหายในการเล่นฤดูกาลใหม่ครับ เขาบอกว่าในฐานะที่ทีมยูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีที่สุดในประเทศ เราต้องพยายามชนะทุกๆเกมสู้ในทุกๆเกมต้องมีความสม่ำเสมอมากขึ้น เราได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเราสามารถเอาชนะทีมใดก็ได้ ดังนั้นเราจะต่อสู้เพื่อจะชนะเหล่านั้น ฤดูกาลที่แล้วเรายังไม่ดีพอ เราต้องพยายามให้มากกว่านั้นครับ เราได้แชมป์ FA คัพแต่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่เพียงพอเลยจริงๆสำหรับเยเล่เทลูเวล่าโค้ชผู้รักษาประตูคนใหม่ได้รับการยกย่องเกี่ยวกับแนวทางฟุตบอลสมัยใหม่กับการเซตบอลจากแนวหลังนะครับแล้วก็อาจจะเกี่ยวกับการตั้งเกมและการมีส่วนร่วมกับจังหวะต่างๆในการออกมาตัดบอลด้วยครับซึ่งเทนฮากคงจะต้องการยกระดับการเซตบอลจากแนวหลังเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแต่แฟนบอลก็เป็นห่วงเรื่องการเซฟหรือจังหวะพุ่งไปรับลูกบอลของโอนาน่าอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราจะเห็นว่าบางทีโอนาน่าก็จะขาตายซึ่งจุดนี้แฟนๆดูจะเป็นห่วงเหมือนกันครับมาดูบทสัมภาษณ์ของรูดฟันนิสรอยกันบ้างครับโค้ชทีมชุดใหญ่คนใหม่และเป็นผู้ช่วยเอริกเทนฮาก รูดก็บอกว่าผมมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยู่กับเซอร์อเล็กมา 5 ปีเขาจัดการที่นี่ได้ดีมากๆการที่ผมกลับมาที่นี่อีกครั้งมันยิ่งพิเศษเข้าไปอีกรูดบอกว่าโอกาสที่ได้กลับมาทำงานกับยูไนเต็ดเป็นโอกาสที่ผมปฏิเสธไม่ได้และต้องคว้ามันไว้ครับ แทบรอไม่ไหวที่จะเดินลงอุโมงค์ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดเพื่อเจอกับแฟนบอลที่สนามครับที่โอลด์ทราฟฟอร์ดขายตั๋วหมดเกือบทุกเกมและโบกมือทักทายกับแฟนๆฝั่งสเตรทฟอร์ดเอ็นและก็ในสนามทั่วทั้งหมดผมอยู่ที่นี่ไม่ได้เพื่อตัวผมเองแต่ต้องการปรับปรุงสโมสรทีมและก็นักเตะทุกคนมันต้องใช้เวลาและก็ความอดทนที่มากพอในการทำทีมทีมนี้ให้เดินหน้าต่อไปรุดพูดถึงเป้าหมายในการ coaching และการทำทีมฟุตบอลทีมนี้ภายใต้การคุมทีมของเทนฮากเขาบอกว่าการที่เรานำส่วนต่างๆในแต่ละช่วงของเกมคือสิ่งสำคัญครับมีทั้งการ pressing กดดันการสร้างสรรค์เกมการยืนแบบ mid block หรือว่า high block ในทุกช่วงของเกมเราต้องการอะไรเราต้องรู้ว่าเราจะดำเนินการในสนามอย่างไร เราทำสิ่งนั้นไปใช้ในการฝึกซ้อมด้วยเพื่อให้นักเตะคุ้นเคยมาดูบทสัมภาษณ์ของโจชัวเซิร์กซีกันบ้างครับที่พูดถึงสไตล์การเล่นของเขาเซิร์กซีบอกว่าทักษะการเล่นฟุตบอลหรือว่า skill เนี่ยสำคัญมากๆมันมีค่าสำหรับผม เพราะเราควรจะสนุกไปด้วยเราต้องเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการใช้ซึ่งมันคือสัญชาตญาณที่นำออกมาผมคิดว่าผมมีทักษะที่ยอดเยี่ยมใช้เวลาไปกับเรื่องนี้อย่างมากตอนยังเป็นเด็กแต่ถ้าผมเสียบอลผมก็อยากจะเอาคืนกลับมาในทันที ผมคือกองหน้าตัวหลอกหรือว่าดึงตัวประกบนั่นเองไม่ใช่เบอร์ 9 ขนาดแท้หรือหมายเลข 10 ผมเป็น 9.5 หรือว่ากึ่งๆแบบนั้นครับนั่นคือเกมของผมบางทีผมอาจจะแตกต่างจากคนอื่นเล็กน้อยแต่ก็เป็นการแตกต่างที่เป็นเรื่องดี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศทางการว่าโจโชเซิร์กซีจะใส่เบอร์ 11 ลงเล่นให้กับปีศาจแดงในฤดูกาลใหม่ครับแล้วก็ลามุสลุนย้ายไปใส่เบอร์ 9 นะครับมาดูอัปเดตภายในทีมกันต่อครับกลุ่มผู้เล่นดาวรุ่งที่รอโอกาสขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ พวกเขาเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เดินทางไปที่ทัวร์สหรัฐอเมริกาครับและมีโอกาสจะถูกดันขึ้นมาซ้อมกับทีมเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับก็คืออีธานวิลเลียมลุยแจ็กสันไทเลอร์เฟรดริกสันครับซอนนี่อโจฟี แจ็คคิงดอน รูเบนเคอรี อิทาเอนิส แล้วก็ Armmear อิบรากิมอฟ นักเตะเหล่านี้จะอยู่ในขุมกำลังที่ขึ้นลงกับทีมเยาวชนและทีมชุดใหญ่ด้วยนะครับเทนฮากก็คงจะให้มาซ้อมเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับพี่ๆในทีม ตอนนี้นักเตะแมนยูไนเต็ดเดินทางกลับมาครบแล้วนะครับในแคริงตันศูนย์ฝึกที่แมนเชสเตอร์ เราได้เห็นคอบบี้ไมนูภาพทักทายกับ กาเลโดกานาโชนะครับนักเตะหลายคนก็เริ่มเร่งความฟิตมากขึ้น แต่ว่าขุมกำลังที่ กลับมาจากอเมริกาเนี่ยน่าจะได้กลับมาซ้อมร่วมกันกับเพื่อนที่อยู่ที่แคริงตันในวันนี้เลยครับวันพุธ แล้วเดี๋ยววันพฤหัสบดีน่าจะซ้อมเต็มรูปแบบกันแบบจริงจังเลยก่อนที่จะลุยกันในวันเสาร์เจอกับแมนซี่มีเวลาประมาณ 3 วันในการเตรียมทีมนะครับท่านไหนที่รอชมรูปซ้อมของแข้งทั้งหมด ทั้งกลุ่มผู้เล่นกลุ่มเดิมที่อยู่ที่แคริงตันและก็นักเตะที่เดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกาน่าจะมีในวันพุธนี้ครับหรือไม่ก็วันพฤหัสบดีน่าจะมีรูปปล่อยออกมาในช่วงค่ำๆดึกๆบ้านเราตามเวลาประเทศไทย มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับยูไนเต็ดกำลังเร่งเจรจาเกี่ยวกับเรื่องราคาค่าตัวของอารอนบิซาก้า ที่จะย้ายไปที่เวสต์แฮมนะครับตอนนี้แมนยูไนเต็ดต้องการเงินก้อน เพิ่มจากค่าตัวเดิมที่เวสต์แฮมเคยยื่นมาอาจจะเป็นเงินการันตีที่พวกเขาจะต้องไปเพิ่มในงบฝั่งขาเข้าหรือว่าซื้อดีลใหม่นะครับตอนนี้ก็บิซาก้าพร้อมแล้วที่จะย้ายไปที่เวสต์แฮมนะครับเหลือของขั้นตอนค่าตัวเท่านั้น ซึ่งถ้าดีลนี้เสร็จปุ๊บก็น่าจะเป็นดีลของมาซาลอุยที่เข้ามาสู่ทีมครับเป็นดีลต่อเนื่องกันที่ยูไนเต็ดกำลังเร่งทำงานในส่วนนี้อยู่ต้องแจ้งแฟนเพจแฟนช่องอย่างนี้ว่ายูไนเต็ดไม่ได้ไม่มีเงินนะครับพวกเขามีเงินใช้จ่ายได้แต่ว่าด้วยกฎ FFP และก็ PSR ของทั้งยุโรปและก็อังกฤษเนี่ยมันบีบให้ยูไนเต็ดต้องปล่อยฝั่งขาออกไปให้ได้ก่อนและเติมรายรับเข้ามาก่อนจะซื้อดีลใหม่เพราะว่าสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎการเงินนะครับก็ย้ำอีกทีว่ายูไนเต็ดมีเงินแต่ว่าถูกใช้ได้ในตัวเลขที่จำกัดส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าตอนที่ตระกูลเกเซอร์เนี่ย ขาย หุ้นบางส่วนให้กับเซอร์จิมเรดคลิฟเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับจะมี กลุ่มสถาบันการเงินชื่อเรนกรุ๊ป ที่ต้องดำเนินการเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นซึ่งเงินที่จ่ายเป็นค่าดำเนินการให้กับเรนกรุ๊ป ที่เซอร์จิมเข้ามาซื้อหุ้นประมาณ 25 หรือบางสื่อบอก 27 หรือ 29% เนี่ยเกรเซอร์ไม่ได้ออกเองนะครับเขาใช้เงินสโมสร ไปจ่ายในส่วนนั้นประมาณ 30 ล้านปอนด์ซึ่งทำให้ตัวเลขของค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้อันนี้ก็เป็นปัญหาของเกเซอร์ที่หลายๆคนเบื่อหน่ายกันอยู่แล้วครับแต่ผมเชื่อว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้าหรือนานกว่านั้นเนี่ยเซอร์จิมน่าจะพยายาม กว้านซื้อหุ้นเข้ามาให้ได้มากขึ้นและเป็นหุ้นใหญ่ของสโมสรในช่วงหลังจากนี้นะครับแต่ต้องใช้เวลาสักหน่อยมาดูดีลมาไตเดอลิกกันบ้างครับที่อัปเดตจากฟลอเรน แพทเทนเบิร์กในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาต้องบอกอย่างนี้ว่า บาเยิร์นไม่ต้องการจะเก็บเดลิกไว้อยู่แล้วครับเขาพร้อมจะปล่อยแต่ต้องได้ค่าตัว ตามที่ทีมพวกเขาต้องการนะครับเพื่อจะไปซื้อโจนาธานทาซึ่งฟลอเรนเพลเทนเบิร์กบอกแล้วว่าบาเยิร์นสามารถตกลงค่าตัวกับ เลเวอร์คูเซ่นในดีลทาได้แล้วที่ 25 ล้านยูโรบวกออปชั่นอีก 5 ล้านยูโรเป็น 30 ล้านยูโรซึ่งพอตัวเลขนี้ออกมายูไนเต็ดก็ยังพยายามเจรจาในเรื่องของราคาค่าตัวที่บาเยิร์นต้องการประมาณ 50 ล้านยูโรหรือ 42 ล้านปอนด์อยู่เนี่ยดูว่าจะสูงเกินไปซึ่งคงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งตัวเลขที่บาเยิร์นมิวนิกต้องการ 50 ล้านยูโรแต่แมนยูไนเต็ดไม่ต้องการจ่ายมากขนาดนั้นเนี่ยอาจจะต้องเจรจาบีบหาช่องว่างลงมาครับซึ่งดูแล้ว gap หรือว่าช่องว่างเนี่ยไม่ได้ห่างจากจุดที่ยูไนเต็ดพร้อมจ่ายเท่าไหร่ประมาณ 5 หรือ 10 ล้านยูโรนะครับ ซึ่งฟลอเรนเพลเทนเบิร์กบอกต่อไปว่าทันทีที่เดลิกย้ายมายูไนเต็ดบาเยิร์นก็จะตกลงดีลโจนาธานทากับเลเวอร์คูเซ่นให้เสร็จสิ้นครับสัญญาถึง 2029 ทั้งเดลิกไปที่ยูไนเต็ด มีออปชั่นอีก 1 ปีแล้วก็ทามาที่บาเยิร์นซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมายังไม่ได้มีข้อสรุปว่าดีลนี้จะเกี่ยวเนื่องกับดีลมัสลาอุยเป็นแพ็คคู่หรือเปล่าหรือว่าจะแยกดีลกันนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วยูไนเต็ดอยากจะซื้อเป็นแพ็คคู่ มาดูข่าวของกองกลางกันบ้างครับอย่างมานูเอล อูกาเต้ ยังคงต้องการที่จะย้ายมาที่ยูไนเต็ดครับแล้วก็สนใจโปรเจกต์ของปีศาจแดงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อตกลง ของ2สโมสรเกิดขึ้นเพราะว่าเปเช่เนี่ยเรียกแพงไปนะครับ 51.4 ล้านปอนด์ซึ่งยูไนเต็ดมองว่าสูงเกินกับตัวเลขที่พวกเขาพร้อมจ่ายเพื่อไม่ให้โดนกฎการเงินเล่นงานตอนนี้ก็ถอยออกมานิดนึงครับยังไม่ได้มีการล้มดิวแต่ว่าถอยออกมาตั้งหลักก่อนยูไนเต็ดก็แสดงที่ชัดเจนว่าถ้าราคานี้พร้อมจะเดินหาดิวอื่นหรือดิวตัวเลือกตัวตายตัวแทนใหม่นะ ตอนนี้ตัวเลือกที่เชื่อมโยงอยู่มี 4 คนครับจากรายงานของฝั่งอังกฤษคือยูซูฟโฟฟาน่ามิดฟิลด์ของโมนาโกที่กำลังจะหมดสัญญานะครับมาตินซูบีเมนดี้กองกลางของเรอัลโซซิดัดตัวเป้าหมายเดิมอย่างโซเฟียอัมราบัตนะครับที่มีสัญญากับฟิออเรนติน่าอยู่แล้วก็ซันเดอร์เบิร์กนะครับที่ มีข่าวมาจากเดลติกแล้วก็เลวิดออนซีนเองบอกว่าเป็นตัวเลือกสำรองที่แมนยูไนเต็ดเล็งเผื่อไว้ในรายของโฟฟาน่าเนี่ยก็ยังมีข่าวแรงไปที่ฝั่งเอซีมิลานอยู่นะครับแล้วก็ยูไนเต็ดดูยังไม่ได้จริงจังในการเดินดีลบ้างนักส่วนซูบิเมนดี้ก็เป็นตัวเลือกที่นักข่าวหลายคนพูดถึงแต่นักเตะก็ยังแฮปปี้และมีความสุขดีกับเรอัลโซซิดัดในสเปนนะครับอัมราบัตเป็นตัวเลือกตัวตายตัวแทนไว้อยู่แล้วครับแต่ยูไนเต็ดยังไม่ได้ทำอะไรกับดีลนี้เลยตั้งแต่หมดสัญญาไป 30 มิถุนายน 2024 นะครับดูเหมือนเทนฮากอาจจะมองว่าต้องการ ดีลอื่นมากกว่าหรือเปล่าส่วนซานเดอร์เบิร์กเนี่ยมีข่าวจาก ดันแคนคาสเซิลบอกว่ายูไนเต็ด จะเสนอเงินเข้าไปที่ 20 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่เบอร์ลี่ต้องการนะครับพวกเขาต้องการมากกว่านี้พอผมลงไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยซานเดอร์เบิร์กย้ายจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาที่เบอร์ลี่ในปี 2023 นะครับย้ายมาตอนนั้นราคา อยู่ที่ 20 ล้านยูโรหรือ 17 ล้านปอนด์แต่ตอนนี้เขายังมีสัญญายาวกับเบอร์ลี่ถึง 2027 ครับ อีกประมาณ 3 ปี ตอนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่อายุกำลังดีคือ 26 ปีนะครับ แล้วก็เป็นทีมชาตินอร์เวย์ชุดใหญ่ ติดทีมชาติมาแล้ว 46 นัด เพราะฉะนั้นดูจากตัวเลขราคาแล้วจากการประเมินเบื้องต้นคิดว่า 25-30 ล้านเนี่ยน่าจะมีโอกาสพอปิดหรือว่าคุยเจรจากับเบอร์ลี่ได้นะครับ ซึ่งก็แปรผันตามดิวอูกาเต้ว่ายูไนเต็ดจะคุยต่อหรือว่ามามุ่งความสนใจไปที่ซันเดอร์เบิร์กอย่างเดียวเลย เพราะราคาประมาณ 25-30 ล้านปอนด์กับ 51 ล้านปอนด์เนี่ยค่อนข้างต่างกันครับ และอาจจะแปรผันตามดิวกองหลังอย่างที่มีข่าวไปก่อนหน้านี้ด้วย แต่ถ้าตัวเลขพุ่งเกินไปกว่า 30 ล้านปอนด์ในค่าตัวของซันเดอร์เบิร์กเนี่ยผมคิดว่ายูไนเต็ดน่าจะไม่เอาเลยครับ น่าจะไปหาดิวอื่นมากกว่า เพราะว่าแพงเกินไป ดูจากแผนงานของ ไอดีออส แล้วคิดว่าน่าจะมีดิวใหม่ในตำแหน่งกองหลังกองกลางเข้ามาแน่ครับ มีการเผื่อเหลือเผื่อขาดมองแผนสำรองไว้ด้วย เพราะฉะนั้นรอติดตามกันครับว่าจะเป็นที่ทุกท่านถูกใจกันหรือเปล่าลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับว่าชื่นชอบไปที่กองกลางคนไหนและก็กองหลังคนไหน ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ